มากบัดนี้สามีคาดสิทุกข์บ่อนมีกะจังได้เว้าแล้วสองท่านกะยากัน ตอนนิทานว่านั้นอันเว้ากันมานั้นนะเท่าสองเท่าก็เลยได้พาข้างหนีจากกันไปเป่าเป่าแม่ใหญ่เอ้ยเท่าสองเท่าได้พาบ้านไล่ข้างห่างกัน แต่สัญญากันไว้ ขั้นผู้ใดไปรวยอย่าลืมกันทิมปล่อยพนะไม่ใหญ่ละกะทอมตบน้อยน้อยกะเลยห่าง เจ้าห่างกันนั่นดอกน้ำสาธา จะก้าวถึงเท่าผู้เมียเลยได้ไปเป็นคนใส่ของท่านเศรษฐี อยู่ต่อมาเมียเศรษฐีก็เลยตายเลยได้เป็นเมียเขาได้สืบแทนเมียเขาส่วนอิตาผัวเฒ่าบ่มีทางมีทามีแต่ขอเข้าวัดนอนศาลา ขอทานเลี้ยงทองตามพื้นเพศเจ้าของ เมื่อหนึ่งเท่านั้นไปขอทานเลยไปตกหอดกำมองอยู่ของเมียกกพนาไม่ใหญ่เข้าไปย้อมือยกได้เราขอท่านเขา เมียเก่าจำดีแท้ว่าผัวโตตั้งแต่ก่อนก็เลยเอาบักอือให้ทั้งในแม่นท้องแทงมีใช่แม่นท้องแดงเป็นต้องคำล้วนล้วนล้วนได้เอาไว้อยู่ใน ขอบอยากให้ผัวใดมีมังน้ำเข้าพนะคุณโยมแล้วแกจึงเอาไปวัดที่ฝากหลวงตาเท่า เพิ่นหลวงตาบ่เอาเลยให้เขาเอาไปหนึ่งบ่หัวซาทิ่มปล่อยเลยให้เจ้าสำน้อยดอกไปหนึ่งเฮ็ดกิน เมื่อเก่าสิ้นเมื่อไม่กะกายมาเท่าผู้เมียก็เลยถามว่าเจ้ากินบักอือบ่ทั้งผู้ผัวก็เลยว่าบ่กินจำบ่มีแนวสิหนึ่งดอกให้ไม่ออกอยู่บ้านดอกเขาหนึ่งเฮ็ดกิน พ่อเมียหูจังสันจึงหาไม่เอาวิธี บัดนี้จี้เขาจี้ดีๆเอาทองคำลงยัดได้ใส่ในเอาไว้บอกให้ไปกินพุ่นอยู่ในดงกลางป่าหาบนคนบ่พอเด้อเท่าหีบดวนเลยเท่าได้ปั้นเขาแล้วก็เลยยังไปไกล เลยไปพ่อต้นไม้ย่างใหญ่สีสกงกลมลงปกคุมนองนกงามันทนทือเท่าก็เพลือสติยังมือกำปั้นเขาจีมัวแต่งวกพุ่นพีนตาจ้องบ่ลำมองนางลงถืองาไม่แห้งแล้วพันตองตำดากพอดีเขาจีวีลงนองบ่ได้กินสาสาม โอ้ยว่าสิกินเลยบ่ได้น้ำลายใหญ่อยู่เป่าเป่าบ่ได้กินนอนเข่าเพราะมันลุยหลุดมือเดินมือเศร้าไปคอยที่สามเท่ามากจังพ่อตายนายเท่ามีบ่เป็นกาวข้าวนี่สัญญาไว้อย่าเพ้อเลอทิ่มปล่อยขั้นแม่นกินบ่ได้ดอกวันนาสิบ่ทานสิบ่ทาน เท่าได้ปั้นเขาแล้วก็เลยย่างสีแสงแสเข้าไปดอนหัวนาปานาคึมเมืองก็ปานันเป็นก็คึมหวยกกย่างสีสังลางมีต่อย่างอยู่หันเข้าปั๊มตั้งแต่หึงต่อมันลุกเอิงมองเฮาจอสองใบพลละแม่แกก็ไปยืนมองได้แยกขวาและซ้าย หมายว่าดีดีแล้วก็เลยบีปั้นเข้าเจียเห็นทองคำอยู่ในหันลดหันใจเหตุพองแวบพองแวบหามือเอ้ย คู่สวนคือสิเป็นจังสีดอกกูนี่นายดินว่าเท่านั้นละอีแม่ก็เลยพูดโลดเต้นขาพันหมื่นต่อย่างเสียนเลยตำดากมับเด็ดเท้าตายแดดี บ่ได้กินฮอดเขา บ่ได้เอาทองคำพันตายข้างอยู่จีดีข้าสิถูกบ่อนเมมันก็เป็นโนจังสี รถตายที่ จางแม่นกำนอ จากไทย แต่ละ